ชุดเลนส์กล้อง Leica Summilux ซูมใกล้ซูมไกลคมชัด รวมถึงถ่ายวิดีโอระดับโปรได้ความละเอียดสูงสุดถึง แปด เค เข้าถึงกล้องได้อย่างรวดเร็วกับโหมด Fast Shot สนุกกับการถ่ายแบบ street เหมือนกับคุณถือกล้อง Leica อยู่ในมือ และนี่คือความพิเศษของกล้อง Leica บนสมาร์ทโฟนอย่าง Xiaomi 15T Pro และก็ Xiaomi 15T สบายดีนะครับ พัดรอยแซนครับ เราอยู่กับ Xiaomi 15T Series โดยทาง Xiaomi เองก็อัปเกรดครับ จากเดิมเน้นแค่สเปคอย่างเดียว ใส่ชิปแรงๆมาทำราคาดีๆนะครับ แต่ครั้งนี้ครับจะเห็นว่าการจับเอาตัว Leica ชุดเลนส์ Summilux มาใช้งานบนตัว T Series นั่นหมายถึงเราสามารถจะถ่ายภาพ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ บน Xiaomi 15T ได้สนุกสนานมากขึ้น โดยเฉพาะ mood และก็โทนภาพในสไตล์ Leica นะครับ ที่หลังๆมาเนี่ยจะเห็นว่าเขาเริ่มปรับจูนออกมาแล้ว ให้มีความเป็นธรรมชาติ และก็เป็นสไตล์ของการถ่ายภาพสำหรับแชร์ตามโซเชียลต่างๆ มากขึ้น ไม่ได้มาในสไตล์กล้องฟิล์มจ๋าเหมือนสมัยก่อนๆครับ เริ่มที่ชุดกล้องหลังของ Xiaomi 15T Pro กันก่อนนะครับ เรียกเป็นครั้งแรกของ T Series ก็ว่าได้ที่เรามีตัวของ Optical Zoom ห้า เท่า บนเซ็นเซอร์ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เจ เอ็น ห้า ส่วนตัวกล้องหลักเป็น Light Fusion เก้าร้อย ครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีตัวกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านนะครับ โดยไฮไลท์ก็จะเป็นตัวกล้อง tele นะครับ ระยะซูม Optical ห้า เท่า และถ้าเกิดเราซูมเลยจากระยะช่วงที่เป็น Optical ไปนะครับ โอเค สิบ เท่าเนี่ยถ่ายออกมาได้เลยครับ ความคมชัดละเอียดยังคงอยู่ แต่ถ้าเกิดซูมเกิน ยี่สิบ เท่าขึ้นไปนะครับ มันจะมี เอ ไอ มาช่วยประมวลผลภาพครับ เพื่อให้ภาพนั้นมีความคมชัด มีรายละเอียดมากขึ้น เพื่อเป็นการทดแทนเรื่องของการซูมไกลๆ ที่ตรงนั้นเนี่ย เอาจริงแล้วตัวเซ็นเซอร์กับชิ้นเลนส์เนี่ยมันไปไม่ถึง และอย่างที่บอกไปตอนต้นว่า Xiaomi 15T Pro เนี่ยถ่ายไกลถ่ายใกล้ก็ชัด เพราะว่าตัวเลนส์ telephoto นะครับ ออกแบบให้สามารถถ่าย super macro close up แบบนี้ได้เลย แมลงเต่าทองครับ คือตัวเล็กมากๆ แต่ก็ถ่ายออกมาได้ขนาดที่ใหญ่ประมาณนิ้วก้อย หรือภาพนี้ครับ ผมต้องการจะถ่ายน้ำค้างบนใบไม้ แต่ foreground นะครับ ติดเพลี้ยน้อยๆมาครับ คือนี่คือเล็กจิ๋วจริงๆ นี่แหละครับ ถ่ายใกล้ถ่ายไกลก็ชัดโดยเฉพาะระยะ portrait ครับ จากที่ลองไปถ่ายมานะครับ เรื่องของตัว bokeh การละลายฉากหลังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลย การเก็บพวกไรผมต่างๆ ดูเนียนตา ซึ่งถ้าดูจากส่วนของผิว skin tone และก็ dynamic ก็จะเห็นว่ารอบนี้ครับ ทางฝั่งซอฟต์แวร์ของตัว Leica เองครับ ปรับจูนมาให้ถ่ายออกมาแล้วสนุกมากขึ้น ถ่ายมาแล้วดูสวยดู beauty ได้ ไม่ได้มีcontrast จัดจนเกินไปนะครับ เหมือนช่วงที่จับมือกับ Leica แรกๆ ส่วนตัวกล้องหลัก Light Fusion นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่เก็บแสงแล้วก็มีค่า อี วี ครับค่อนข้างกว้างเลย เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายภาพมาเรื่องของ Dynamic Range ก็จะเด่นชัดด้วย ระยะหน้าเลนส์ ยี่สิบสาม มิลก็อาจจะกว้างเล็กน้อยนะครับ แต่นี่สามารถจะแตะเพื่อเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ แปด สามสิบห้า เพื่อให้เข้าระยะที่เราชอบถ่ายได้ แล้วก็เป็นระยะที่เหมาะกับการถ่ายภาพแนว street ด้วย ส่วนตัวกล้อง ultra wide นะครับ ทางฝั่งเสี่ยวมี่ก็ออกแบบให้เก็บภาพได้มุมกว้าง ระยะคือ ศูนย์จุดห้า เทียบเท่าระยะเลนส์ประมาณ สิบห้า มิลนะครับ คือได้ภาพกว้างเลย นอกจากโทนภาพสไตล์ Leica นะครับ ทั้ง Vivid Authentic ก็สามารถจะเลือกปรับได้แล้วนะครับ ยังมีอีกโหมดหนึ่งครับ Fast Shot ในโหมดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้กล้อง Leica มาก่อน หรือพวกสไตล์กล้องแบบ Rangefinder น่าจะชอบกันนะครับ วิธีการเข้าสู่โหมดนี้นะครับ แบบลัดสุดๆ ก็คือจากหน้าจอปิดอยู่ แล้วกดปุ่มลดเสียง สอง ครั้ง จะเข้ามาที่โหมด Fast Shot นะครับ หรือถ้าอยู่ในโหมดกล้องแล้วอยากใช้งาน Fast Shot ครับก็แค่ปัดขึ้นแบบนี้ครับ นี่เลือกตรงกลางเลย Fast Shot อาจจะมี ยู ไอ แตกต่างจากตัวกล้องปกติ เพราะนี่มันจำลองด้านหลังกล้อง Leica มาเลย เราเห็นว่ามันจะมีเฟรมข้างนอก และก็กรอบตรงกลางครับ อันนี้เป็นลักษณะของการเล็งภาพในสไตล์ของพวกกล้องแบบนี้ครับ แต่ที่เรามองเห็นด้านนอกด้วยเนี่ย ก็เพื่อเอาไว้เช็คว่าเฮ้ยรอบๆข้างเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเล็งอันนี้เข้ามาในเฟรมปุ๊บเราจะได้กดได้เลย ถ้าเกิดเทียบกับโหมดกล้องปกติ เราจะเห็นภาพแค่ส่วนที่เราต้องการถ่ายเท่านั้น ถูกไหมครับ แต่ในโหมดนี้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดด้วย เรียกเหมาะกับงานถ่ายแบบ street มากๆ โดยมีระยะของตัวกล้องครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร สามสิบห้า มิลลิเมตร ห้าสิบ มิลลิเมตร เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร แล้วเห็นว่าเวลากดแต่ละครั้งเนี่ย เฟรมก็จะต่างออกไป การโฟกัส การครอบภาพก็จะเปลี่ยนไปครับ อีกอย่างที่โหดมากครับของ Xiaomi 15T Pro หรือจะบอกว่า Pro สมชื่อก็ได้ ก็คืองานวิดีโอครับ รองรับความละเอียดสูงสุด แปด เค สามสิบ เฟรมนะครับ หรือเกิดถ่ายที่ สี่ เค เนี่ยก็มีให้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมด้วย เพื่ออยากเอาไปทำพวกงาน slow motion เนียนๆ และที่โปรที่สุดก็คือรุ่นนี้ครับรองรับการถ่าย สี่ เค เปิด สิบ บิต Log แล้ว Log อันนี้นะครับก็คือสามารถใช้ได้ทั้งกล้อง Ultra Wide ตัวกล้องหลัก รวมถึงตัว Telephoto ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีตัวของ แอป ที่ใช้งานกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ สามารถโหลดเข้ามาแล้วก็เปิด preview ครับควบคู่ไปกับตอนที่ถ่ายได้เลยด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะเอาไปเกรดสีที่หลังครับ แต่อยากได้ตัวเนื้อไฟล์ที่มัน dynamic จัดๆหน่อย ก็สามารถเลือกเปิดเป็น เอช ดี อาร์ เท็น plus ในการถ่ายวิดีโอก็ได้ครับ จากภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นกันมานะครับ ก็น่าจะเห็นว่าเฮ้ยเรื่องของโทนสี เรื่องของการปรับ skin tone นะครับ เงาแสงต่างบนใบหน้าเนี่ยทำได้ดีขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ เอ ไอ นะครับ อย่างตัว Portrait แอล เอ็ม นะครับ ที่มาช่วยปรับให้ภาพบุคคลเนี่ยมีความสวยงามเป็นธรรมชาติ หรือ Color แอล เอ็ม นะครับ ที่มาช่วยปรับโทนสีในแต่ละกล้องให้สมดุลกัน และก็ยังเป็นตัวช่วยในการประมวลผลภาพเวลาซูมไกลๆด้วย จากกล้องมาต่อที่สเปคของ Xiaomi 15T Pro กันบ้างครับรุ่นนี้หน้าจอใหญ่ขึ้นเล็กน้อย หก จุดแปดสาม นิ้วนะครับ ความสว่างเนี่ยสูงสุดถึง สามพันสองร้อย nit อัตรา refresh ของตัวหน้าจอครับลื่นไหลครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์รองรับ Touch Sampling ครับสูงสุดถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เล่นเกมจังหวะที่ต้องเปลี่ยนหรือว่าต้องออก action เนี่ยพร้อมตอบสนองอย่างรวดเร็ว ยิ่งได้ชิปเซ็ตของ MediaTek นะครับ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus มาเรื่องของประสิทธิภาพประมวลผลอันนี้คือแรงอยู่แล้ว ทั้งเรื่องของการคุมความร้อนก็ทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยในฝั่งของ MediaTek เอง อย่างผลทดสอบ Benchmark ครับที่เรา test มาคะแนนระดับนี้นะครับ การเล่นเกมพวกกราฟิกโหดๆ Genshin Impact Zenless Zone Zero อะไรพวกนี้ก็สบายๆครับ เพราะฉะนั้นเกมมาตรฐานในบ้านเรา อาร์ โอ วี พับ จี ที่ไม่ต้องการสเปคสูงมากนัก สามารถจะเลือกปรับกราฟิกสูง ปรับ frame rate ลื่นๆได้เลย ส่วนการใช้งานหนักๆต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมหรือว่าถ่ายภาพถ่ายวิดีโอก็ตามครับ Xiaomi ได้ดีไซน์ Ice Loop System ครับในการช่วยระบายความร้อนออกจากตัวของชิปเซ็ตเพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความเสถียรสามารถใช้งานหรือว่าเล่นเกมได้ต่อเนื่องยาวนานโดยที่ frame rate ยังคงนิ่งอยู่ ซึ่งความเร็วแรงและความลื่นไหลครับทั้งการใช้งานการเปิดแอปพลิเคชันหรือว่าการเล่นเกมเนี่ยก็ต้องมาจากตัวของ แรม กับหน่วยความจำด้วย รุ่นนี้ได้ แรม สิบสอง กิกะไบต์ นะครับ แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ หน่วยความจำมีให้เลือก สอง ความจุคือ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ กับ หนึ่ง เทราไบต์ เป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดหนึ่ง และตัวแบตเตอรี่นะครับ ความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับ Xiaomi Hyper Charge เก้าสิบ วัตต์ เรียกว่าสามารถชาร์จมือถือจากที่แบตหมดเลยนะ สามสิบหก นาทีครับ กลับมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนเดิม หรือใครที่อินกับพวกระบบชาร์จไร้สายนะครับ ตัวนี้ก็รองรับการชาร์จไวไร้สายด้วยสูงสุดถึง ห้าสิบ วัตต์ ส่วน เอ ไอ ในการใช้งานนะครับ Xiaomi HyperOS ก็มาพร้อมกับ Xiaomi Hyper เอ ไอ ทำงานร่วมกับ Google นะครับ ครั้งนี้ก็สามารถใช้งานพวกฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Circle to Search Gemini พวกนี้คือมีให้ครบหมด หรือจะเป็นการตกแต่งภาพถ่ายนะครับ เอ ไอ Erase ลบภาพ ลบคน ลบของ เปลี่ยนเติมทุกสิ่งอย่างเข้าไป รวมถึง Image Expansion ที่สามารถขยายภาพที่บางทีเราถ่ายมาแล้วอาจจะบิดเบี้ยวต้องการปรับใหม่แก้ไขใหม่ก็สามารถเติมภาพได้ ส่วนของการออกแบบนะครับดีไซน์ตัวเครื่องในครั้งนี้บอกเลยว่า feeling ตอนจับถือมันดูพรีเมียมมากขึ้น และก็ยังมาพร้อมกับความแข็งแรงทนทานนะครับ อย่างเฟรมตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยาน กระจกหน้าจอก็เป็น Corning Gorilla Glass เจ็ด ไอ นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอน แต่ที่เขาไปเนี่ยมันคือตัวฟิล์มที่เขาติดมาให้ตั้งแต่แกะกล่องนะครับแต่ว่าด้านในคือเป็น Corning Gorilla Glass เจ็ด ไอ มาพร้อมกับการทดสอบ ไอ พี Rating หกแปด ครับ ซึ่ง test ถึงขั้นที่ว่าจมน้ำลึก หนึ่ง เมตรไม่พอขอลอง สาม เมตรเลย ก็ปรากฏว่า สาม เมตร สามสิบ นาทีครับ สามารถรอดมาได้ จากที่ลองใช้มาครับ Xiaomi 15T Pro ครั้งนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมาก กล้องก็ดีนะครับ ซูมใกล้ซูมไกลโอเคหมด งานวิดีโอก็แจ่มด้วย ว่าแต่ว่าถ้าเกิดจะเทียบกับ Xiaomi 15T ครับ ตัว Base Model เนี่ย มันมีอะไรเหมือนหรือแตกต่างกันบ้าง ยังมีกล้อง Leica อยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวมาลองไล่ดูไปทีละเรื่องครับ ถ้าจะไล่ดูจากเรื่องของตัวดีไซน์นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าในส่วนของชุดโมดูลกล้องด้านหลังเนี่ย ตัวของ สิบ ห้า ที Pro มันใหญ่กว่า แล้วก็ชุดกล้องจัดเต็มกว่านะครับ แต่ขณะที่ Dimension ขนาดตัวเครื่องนั้นหน้าจอ หกจุดแปดสาม เหมือนกัน แต่ว่า Xiaomi 15T เนี่ยจะมี refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ เรียกว่าสเปคจอจะด้อยกว่ารุ่น Pro นิดนึง แล้วก็ความหนาความบาง ผมว่า สิบ ห้า ที เนี่ยบางกว่า แล้วก็เบากว่า แล้วก็จะมีตัวชิปเซตนะครับที่ Xiaomi 15T นั้นได้เป็น Dimensity แปดพันสี่ร้อย Ultra นะครับ ความเร็วความแรงเนี่ยก็จะสู้รุ่น Pro ไม่ได้ที่เป็น Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus แต่ถ้าเกิดพูดถึงพวกการเล่นเกมทั่วไปนะครับ เกมที่กราฟิกโหดก็พอเล่นได้อยู่ แต่จะไม่สามารถเปิดทั้ง frame rate สูงกราฟิกสูงควบคู่กันไปได้ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของ โอ เอส และการใช้งานครับ ความลื่นไหลนะครับ เรื่องของ เอ ไอ ก็มีให้ใช้เหมือนกันนะครับ Xiaomi Hyper เอ ไอ ก็มาหมดเลยครับ ทั้งตัวของที่ร่วมมือกับ Google อย่างเช่น Circle to Search Gemini นะครับ เช่นเดียวกับการตกแต่งภาพถ่ายต่างๆครับ มี เอ ไอ Erase เอ ไอ Expansion ก็คือในฝั่งซอฟต์แวร์ครับ ตัวเครื่องแล้วก็ เอ ไอ เนี่ยเหมือนกับรุ่นพี่เป๊ะ ส่วนชุดกล้องนะครับ อันนี้คือแตกต่างกันตรงที่ชุดกล้องหลัง Xiaomi 15T นะครับ ตัวเซนเซอร์หลักเนี่ยเป็น Light Fusion แปดร้อย การเก็บแสงต่างๆ อาจจะด้อยกว่าตัวของ Light Fusion เก้าร้อย ในรุ่น Pro อยู่ประมาณนึง ส่วนกล้อง Ultra Wide ก็ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลครับ เหมือนกับรุ่น Pro กล้อง Telephoto นั้นก็เป็น Optical Zoom สอง เท่านะครับทำให้ระยะของการซูมเนี่ยก็จะมี สอง เท่า แล้วก็ สี่ เท่าไม่เสียรายละเอียดครับซึ่งถ้าเกิดซูมไปที่ประมาณ แปด เท่าหรือว่า สิบ เท่าเนี่ยก็จะเริ่มเห็น noise บ้างแล้วครับ ซูมไกลสุดได้ หกสิบ เท่านะครับ และตัว Xiaomi 15T เนี่ยก็ไม่ได้มี เอ ไอ Zoom ครับมาช่วยในการปรับภาพเวลาซูมไกลๆด้วย แต่ถ้าพูดถึงโทนสีภาพครับ การถ่ายภาพทั่วไปนะครับ ภาพ portrait เองก็ถือว่ายังทำได้ดีนะครับ แล้วก็เก็บโทนสีภาพของสไตล์ Leica เอาไว้ได้อยู่ มีโหมด Fast Shot ให้ใช้งานเหมือนกับรุ่น Pro นะครับ แต่จะไม่มีตัวของโหมด Super Macro นะครับ เพราะว่าระยะซูมกับการ Close Up ถ่ายใกล้ๆเนี่ยไม่ถึง ส่วนแบตเตอรี่ครับ ความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เท่ากัน แต่รุ่นนี้จะรับการชาร์จไวแค่ หกสิบเจ็ด วัตต์และก็ไม่รองรับระบบชาร์จไร้สาย เปรียบเทียบสเปคให้ดูกันแล้วนะครับ ผมว่าถ้าเกิดใครอยากได้รุ่นที่พร้อมจัดเต็ม ใช้งานทั่วไปเล่นเกมลื่นๆ สเปคแรงๆได้นะครับ กล้องซูมไกลจะไปถ่ายงานกีฬาถ่ายคอนอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีตัวเลนส์ Telephoto Optical ห้า เท่าให้ใช้งาน แต่ถ้าเกิดอยากใช้งานทั่วไปไม่ต้องซูมไกลขนาดนั้นนะครับ กล้องถ่ายออกมาสวยในสไตล์ Leica เหมือนกัน ลองดู Xiaomi 15T ก็ได้ Xiaomi 15T มีให้เลือก สาม สีนะครับ มี Rose Gold มีสีเทา แล้วก็สีดำที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับ แรม สิบสอง หน่วยความจำ สองห้าหก ถ้ารู้สึกว่าใช้ไม่พอครับ อัพเป็น ห้าหนึ่งสอง ได้ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ พันเก้าร้อยเก้าสิบ ในช่วง พรีออเดอร์ นะครับ Xiaomi สิบห้าT เนี่ยจะแถม Redmi Watch ห้า Active และ Power Bank ด้วย ส่วนใครอยากจัดของแรงนะครับ Xiaomi สิบห้าT Pro นะครับ มีสี Mocha Gold สีดำ แล้วก็สีเทาในมือผมตอนนี้ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ มาพร้อมกับแรม สิบสอง และความจุ ห้าหนึ่งสอง เลยนะครับ แต่ใครบอกว่า เฮ้ย ห้าหนึ่งสอง ก็ไม่พอ มี หนึ่ง เทไหม จัดให้ครับ หนึ่ง เทราไบต์อยู่ที่ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ และที่โหดไปกว่าคือของแถมช่วง พรีออเดอร์ ของ สิบห้าT Pro นะครับ ได้ Redmi Pad สอง ไปใช้งานคู่กันเลยครับ ได้เห็นรีวิวกันไปแล้วนะครับ ชอบรุ่นไหนจะจองรุ่นไหนกันก็เม้นต์มาบอกกันด้วยแล้วกัน วันนี้ผมพักทีม droidsans นะครับ ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ทางช่องให้ด้วยแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ